ไปไหนกันดีนะวันนี้ ไปไหนกันครับ
เราจะขอของวันปีใหม่ไป
เขาอยู่บ้านกันไหมนะ
น่าจะอยู่ที่สวน
มีใครอยู่ไหมนะ
มีคนอยู่ไหมครับ
ไม่มี ไม่มีหรอก
เงียบกริบสงสัยเขาไปอยู่ที่สวนกันหรือเปล่านะ
ไปดูสิไปดูไหม
ไปครับ รอป๊าหน่อยนะช้าช้าๆนะ อ่าค่อยๆไป ไม่เอาแล้วเหรอ
อ่ะงั้นเดินไปเดินไปด้วยกันมา
เดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไปดูซิมีใครอยู่ที่สวนบ้างนะ นู่นไงเขาอยู่ตรงนู้นกันอยู่เลยสองบ้านเห็นไหม
โอ้ยตายขอบคุณ
โอ้ยเอาอะไรมาให้ฝ่ายหญิงครับ
ขอบคุณค่ะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ Happy New Year ค่ะพูดสิไหนพูดสิลูก
พูดเหรอ
Merry
คริสต์มาส
and
Happy
เย้
เขินนิดหน่อยนี่เขินนิดหน่อย ขอบคุณ รับ รับเลย
ใส่อะไรใส่อะไร
Happy New Year น้องก่อนเร็ว
ให้น้องกิน
เฮ้ยคิดมาก
And
เขินหนัก เขินหนักแล้วเขินหนัก
บ้านต่อไปเอาไปให้บ้านน้องเจเดน เอาไปดูสิไปถามที่มีคนอยู่ไหมคะ
ทิ้งหน่องแล้ว มาแล้วป้าแอมออกมาแล้ว
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ย ได้ด้วย
เปิดเปิดประตูดีกว่าเปิดประตู
อ๋อ
เจเดนจำมั่ม
โอ้โหมาสวัสดีครับขอบคุณครับก่อนจะได้ เขามาส่งอ่า
มา Happy New Year ครับ
ขอบคุณครับพี่กิ๊ฟ
ขอบคุณครับ
เลยคิดมาก
โอ้โห Merry Christmas ครับ
ไปอย่าเพิ่งมาถืออ่ะอุ้มลูกไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปเอาของมาแลก
นี่คิดมาก
Merry Christmas อ่า
ขอบคุณน้องด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับน้องด้วย
พูดขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้อ่ะอีกข้างต่อไปอ่ะอย่าบีบนะ
วันนั้นณคุณก็ได้ไปแหละแต่ว่าป๊าป๊ากินไปซะก่อน
ไม่แต่วันนั้นน่ะมันละลายเพราะว่ายังไม่ทันยังไม่ทันจะแห้งดีเลย
ไหนดูซิได้อะไร โอ้เป็นคุกกี้รูปอะไรเนี่ย
น่ารักเท่าไหร่เดี๋ยวรอก่อน อันนี้มันแบบว่าทำเสร็จ หลายวันแล้ว
เป็นคุกกี้รูปต้นคริสต์มาสเลย
อันนี้เก็บได้เดือนนึงนะคะเพราะว่ามันเอาไปอบอีกรอบหนึ่งด้วย
ไปครับ สวัสดีแป้งกันเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกันสวัสดีครับ
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่
แต่ตินให้อะไรมา
แบบผ่านหลายจังหวัดไงคือถ้าคนนี้ไปอ่ะ
อะไรครับเนี่ย
แวะพักอยู่
อุ้ย ของเล่นนี่นะ
รถไฟอ่ะ
ใช่ไหม
ไปนั่ง
เดี๋ยวไปแกะดูที่บ้านนะ
หมู่บ้านไม่ได้นะลูก
แล้วเจเด้นก็ซ้ายขวาซ้ายไปเหมือนกันเลยดูดิ
ก้มต่ำป่ะนะไปดูสิ ก้มต่ำป่ะเร็ว
ชาใจเออ
เร็วเร็วไปดูสิ
ไหวไหมเออ
เตะไม่ตรงมาเตะตรงหญ้านี่นะ
ไม่ไหวบอก
มาเตะตรงหญ้าแล้ว
คือมันอยู่ที่อันผสมค่ะถ้าสั่งล่วงหน้า
ยัมมี่ไหมครับ ยัมมี่ใช่ไหม
เยี่ยมทำไง
เยี่ยมทำไง
ปกติเราคุณไม่กินนะคะแสดงว่าอร่อยมากไปสั่งได้ กินดิ บี เค เค ได้ไหมให้บากิน
แชร์ลิงนะขอกินทั้งคำเลยนะ อืม อืม มันอร่อยมาก อืม
เยี่ยมทำไงครับ เยี่ยม
แล้วคุณกินต้นคริสต์มาสไปแล้วอ่ะ อร่อยไหมต้นคริสต์มาสอ่ะ เดี๋ยวกลับไปบ้านเราไปลองกินที่บ้านเรามั้งไหม เขียวๆอ่ะข้างบนอ่ะ ลองกินไหมต้นคริสต์มาสอ่ะ ลองกินไหม เหมือนต้นไผ่เลยนะ
โอ้โห เดี๋ยวจะเอาให้หมดอ่ะเอาให้หมด
ให้หมดก่อนให้หมดก่อนอ๋อ
แล้วคุณหิวเหรอ หิวข้าวเหรอครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ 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 บอกบอกทุกคนว่าไง แอน
เต็ม
ปากแอนอะไรครับ
อร่อยจริงๆเลย
แอนแฮปอะไร
แอนอะไร
แอนแจงจิ๋ว
เออ
เขินเขินหนักเขินหนัก
ไปครับบ๊ายบาย
บอกว่าอยากเดี๋ยวไปตามน้องออกมาคน
โอ้ยพักก่อนลูก พักก่อน
บ๊ายบายตินด้วยบ๊ายบายตินด้วยอ๋อได้แล้วครับขอบคุณครับ
นี่นี่ของ
อุ้ยอุ้ย ไปนี่ไงพี่ฟิล์มอยู่นี่ไงไปวิ่งเลยวิ่งเลย ไหนวันนี้นะคุณได้อะไรมาบ้างครับ นี่คืออะไรนะ
ลองแกะดูไหม คืออะไรอ่ะ ได้อะไรมา หันนี้มีแสงอยู่ ได้อะไรมาอุ้ยรถ
ว้าว
รถน่าจะแปลงร่างได้นะรถเนี้ย
ไหนโชว์ซิ ไหนโชว์พี่ฟิล์มหน่อย
อืมไม่มีเครื่องยนต์ด้วยอ่ะ นี่ไง โอ้เขาเป็นอันนี้แน่เลยอ่ะ รถ
เป็นหุ่นยนต์ปะ
เป็นหุ่นยนต์ที่เขาแปลงร่างได้คุณ Transformer ใช่ไหม อืมเนี่ยเขาแปลงร่างได้แล้วนี่
Merry Christmas
แอน
Happy New
Year ค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
พอจะได้แต่ละคลิป